สวัสดีครับพี่น้อง บัดนี้สิพาชมบ้านอิคิวเด้อบัดนี้ fc ถามหาอิคิวหลาย เพิ่นเฮ็ดเสียใหม่ เฮ็ดเสียออกจากบ้านบ่ทันแล้วดอก เพิ่นหัวแต่เฮ็ด ห้องใดนี่ โอ้ คุณแม่ได้หยังกิน
โอ้ย แม่ลาบปลากับปิ้งปลานี่นะลูก
เออ
มา มา เข้ามากินข้าวนี่
เขียว
ครับผม สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
พาชมบ้านแหน่นี่ บ้านอิคิว นี่คุณแม่อิคิว
สวัสดีค่ะ
เออ
ตำบักหุ่งให้เด็กน้อย
คิว กินข้าวยัง ได้ตำหุ่งหมดแล้ว
ข่อยถ่าย ข่อยสิส่งไปให้เจ้าอยู่ ข่อยถ่ายไปแล้ว
เออ พามาชมเฮือนอิคิว คิว อิคิวพาเดินชมบ้านดู
ย่างไปเบิ่งเฮือนไปเลยเด้อ
อิคิวเป็นไกด์ดู เอา หวัดดีครับไปเนี่ย
สวัสดีครับ
เออ หวัดดีครับ อ่ะ ไป
เอาย่างไป สองคนย่างไป
บ้านผู้ใดเนี่ย อิคิว บ้านไผเนี่ย บ้านไผ
เด่นดี
บ่แม่น บ้านหลังนี้บ้านไผ พ่อถามนะ
บ้านมันยิงเฮือนเด้
เอาน้ำออกมาต้อนรับแขกหน่อยสิคะ
บ้านไผ พ่อถามว่าบ้านไผนี่ บ้านอิคิวคืองามแต่ว่าสีชมพูอองตองเลย แม่นบ่ แม่นบ้านอิคิวบ่
สีชมพู
<coughs> เป็นบ้านน้องอิคิวบ่ครับ
มันซื้อประตูใหม่
ไหน
ประตูใหม่
เอาไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู ไปดู ประตูใหม่ โอ้ อิคิวได้ประตูใหม่ บ้านเพิ่นสีชมพูเลยพี่น้อง อิคิว มาพี่ มาทางพี่ ย่างพาไปเบิ่งครัวดู พาท่านผู้ชมไปเบิ่งครัวดู
เปิดไฟลูก
เออ เพิ่นอยากเห็นบ้านอิคิว โอ้ย บ้านอิคิวนี่เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นมีคนมาอยู่ เอ้า
บายสี
บายสี ไผบายสี เอาเปิดไฟลูก บ่เห็นหุง เออ มันบ่แจ้ง เอ้า ผู้ใดซื้อตู้กับข้าวให้อิคิว
ครบนะ
คือได้ตู้กับข้าวใหม่ ฮะ ไผซื้อให้ลูก เอา ผู้ใดซื้อให้อิคิว
นิวแมน
นิวจังใด นิวจังใด นิวบ่ได้ซื้อ อิคิวอย่าฟ้าวไป มาพาท่านผู้ชมเดินชมบ้านก่อน เอาเข้าไปเบิ่งห้องน้ำจักหน่อยดู เออ เออ ห้องน้ำเพิ่นก็ทันได้ปูกระเบื้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เออ อันนี้ห้องน้ำอิคิวครับ เออ อันนี้เพิ่นก็ติดกระจกแล้ว อันนี้ เพราะว่าบ่มีคนอยู่บ้านให้น้องอิคิวนะ แม่อิคิวไปทำงาน โดนๆจังมาเทื่อหนึ่งอะนะพี่น้อง ครับ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำแม่อ้อยบัดนี้
เร็ว
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง
กินข้าว
ลาบปลา
ปลามาแม่
ข้าวเที่ยง โอ้ เพิ่นลาบปลา ลาบเหนียว
ลาบปลากับปิ้งปลา ลาบเหนียว
ต้มกบ
ลาบเหนียว
ต้มกบก็มี
อีคิว อีคิวกินยัง
ยังแล้ว ยัง
ครับ กินข้าวแม่
มานั่งทางนี้
อีคิวอยู่ฮ่มก็ใส่หมวกไว้ ถอดหมวกออกบ่เห็นความหล่อ
เจ้าบ่กินข้าวบ่คะ
กิน ถ่ายคลิปให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อน
ป้อนข้าว
FC เพิ่นถามหาน้องอีคิวคือบ่เห็นหลายมื้อแล้ว
มันอยู่นำแม่
บอกเพิ่นว่าไปอยู่นอนนำแม่เพิ่น เฮือนเพิ่นอยู่ในบ้าน เฮือนพ่อเด่นอยู่นอกท่ง
แม่ไปปะกิน
แม่กลับเพิ่นจั่งสิได้ไปนอนนำพ่อเด่น
กินข้าวได้
เออ เออ เดี๋ยวเสียงก้มนั่ง เอามาก่อน
อีคิวแซ่บบ่ กินกับตำหุ่งเต็ม
บักโลอยู่เฮือนไหนหรอ
มันไปกับเพิ่น
ที่ได้ให้ตานั่นน่ะ
เอิ้น FC กินข้าวแหม น้องอีคิวแหม
กินข้าวครับ
รู้จักว่าเจ้าของดังไปเนี่ย คิว
กินข้าวครับ
เอาผม
อ้าว นี่กบ ผัวบ่พาไป
รู้จักว่าเจ้าของดังบ่
ย่าน
น้องอีคิวกินข้าว มากินข้าวนำน้องอีคิวเด้อพี่น้อง
ย่านตาย โอ้
เอานี่นะ
แม่เมียจะไม่เบิ่งจริงมาอีก
กินน้อยๆดอกอิ่มไว แต่ว่ากินดุ
เออ กินรสไปเลยบอก 99 เปอร์เซ็นต์
น้องอีคิวนอนนำไผมื้อแลง
นอนนำไผ
แม่
นอนนำแม่ มีแม่แล้วเด้ แม่เพิ่นมาแล้ว จักหน่อยแม่เพิ่นก็เมือ
เมื่อวันที่ 16
เออ 16 แม่เพิ่นก็ลงกรุงเทพฯคือเก่า ไปหาเงินให้น้องอีคิวซื้อขนมแม่นบ่
อุ้มลูกกับเมียขึ้นรถ
ครับผม
ได้ย้อนแม่โทรไปบอก อย่ามาได้หวะ
ไป
ครับ พามาแล้วเด้อ FC ผู้ถามหาน้องอีคิว พาเบิ่งแล้วเฮือนซานเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นมาอยู่นำนอนนำแม่เพิ่น อันพ่อเด่นเลยบ่ค่อยได้ถ่าย แม่เพิ่นไปแล้ว เพิ่นจั่งสิไปนอนนำพ่อเด่น เพิ่นจั่งสิได้ถ่ายทำตลอดนั่นล่ะ เออ โอ้ คือได้โซฟาใหม่แท้วะ โซฟาไผ
เก่าแต่โดนแล้ว ตั้งแต่อีคิวเกิดพุ้นล่ะ
ไอ้คิวเกิดพุ้นบ่ เฮาทันได้เกิด เกิดแล้ว
เกิด
ทนเติบอยู่เนาะ
ที่หักหมดแล้ว
เออ ทนเติบ ทนเติบ ทนหลาย น้องอีคิวจักปีแล้ว
ปีแล้ว
ฮะ
เร็ว
13
คิวจักปีแล้ว จักขวบแล้ว
4 แล้ว
ปีแล้ว
เออ
นั่งซื่อๆลูก
เขาเรียนอยู่ ม.ใดแล้ว
ได้อยู่ไปยังน้อยไปหาเอา
ตรงไหน
เมื่อวานบอกให้เอามาเมื่อ
คิว เขาเรียนอยู่ ม.ใดแล้ว
สี่ ห้า หก
ฮะ
สอง
ม.2 แม่นบ่ น้องอีคิวได้เข้าโรงเรียนบ่ เอา FC เพิ่นถามแหม น้องอีคิวได้เข้าโรงเรียนบ่ คิว ได้เข้าโรงเรียนบ่
ครับผม
บ่ได้เข้าซ้ำ แม่นบ่
เจอโควิด จริงไก่กระแสช่องฟิตอยู่คือกัน
ครับ เพิ่นคิดฮอดน้องอิคิว เพิ่นว่า fc เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดน้องอิคิวเด้ว่าซั่น มาถ่ายน้องอิคิวให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น น้องอิคิว คิดฮอด fc บ่
ครับ ประตูใหม่
ใช่ ประตูใหม่
ได้วัด
เพิ่นทาสีใหม่บ่เนาะ แม่นบ่
แต่ถ้ามีเชื้อเนี่ย
เอาคุย
ชม
เอาคุย คุยกับ fc นี่แหม
ดีครับ รอปั๊บ
ฮะ รอใคร
รอออฟ
รอออฟ ออฟบ่มา ออฟเป็นไผออฟ
บัตรคิว
ออฟ ออฟพ่อน้องอิคิวบ่ แม่นบ่ แม่นพ่อออฟบ่
ครับผม
โทรหาพ่อออฟอยู่บ่
ครับ
โทรหาพ่อออฟบ่
ครับผม
พ่อออฟโทรมาอยู่บ่ ยัง เมื่อวานโทรมาบ่เมื่อวาน เดี๋ยว พ่อออฟโทรมาบ่เมื่อวาน พ่อออฟโทรมาบ่
ครับผม
มักขนาดคำว่าหมวก
เนื้อมันบ่คือปลา
ใส่ตลอดรายการ ใส่ฮอดยามนอนแม่นบ่ อิคิว เอาครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย กล้องเร็วบัดนี้ ครับ ตอนนี้เด้อพี่น้อง วันนี้สิจบคลิป พ่อเด่นก็สิจบคลิป พ่อเด่นก็สิกินข้าว เอา บ๊ายบาย ครับผม